ได้บอกได้กล่าวไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าเลขอะไรดูมาลุ้นกัน มันลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะพี่ๆ ตอนนี้เราก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่ แต่วันนี้แสงเดือนไม่ได้เข้าป่านะ แสงเดือนจะมา ขอโชคขอลาภนะคะ ซึ่งเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆ ไม่ได้แนะนำไม่ได้เชิญชวนหรือว่าอะไรนะ แค่เป็นแนวทางนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปนะด้วยนะคะพี่ๆ แล้วก็ เอ่ออย่าเล่นเยอะเล่นพอประมาณถ้าใครจะเล่นนะ ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรก็เป็นแนวทางนะคะพี่ๆ วันนี้แสงเดือนก็มาคนเดียวเนาะซึ่งไม่ได้มากับเพื่อนๆนะ รอบนี้ก็ รอบนี้ก็มาคนเดียวนะ ซึ่งเพื่อนๆเขาติดงานนะคะพี่ๆ ระหว่างเดินมาก็ มาเห็นอะไรสักอย่าง แย่ คืออะไรอะ แค่เอาขวดน้ำมาไว้ตรงนี้ นี่นะคะพี่ ขวดน้ำตรงนี้อยู่ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เดี๋ยวเราเดิน ไป พร้อมๆกันแล้วก็ไปลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่า เราจะได้เลขอะไรเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ คอยแนะนำนะคะเพราะเรื่องแบบนี้เราก็อุ๊ย นก เรื่องแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงพี่ๆก็ เอ่อคอมเมนต์แนะนำกันมาว่าต้อง เอ่อบอกกล่าวก่อนนะก่อนที่จะ จุดธูปเนาะเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะพี่ๆ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี โอ้ยพี่ๆน้ำสวยมาก ดูดิ ใครมากันแนวไว้ก็ไม่รู้อะ ดูดิน้ำสวยมากน้ำไหลลงไป เขาทำมาสวยมากอะ เป็นต้นตะเคียนนะคะพี่ๆวันนี้เราก็มาคนเดียวเนาะ มันลุ้นกันว่าเราจะได้เลขอะไร ต้นนี้เป็นต้นที่ ครั้งเอ่อครั้งแรกเลยที่แสงเดือนมาขอนะคะ ก็คือได้มา สองตัวตรงนะ แต่ว่า พี่ พี เอฟ ซี ไม่ได้ตามกันนะคะ เพราะว่าลงช้าไปหน่อยนึง อันนี้คือต้นที่เรามา มาขอแล้วได้นะ แต่ หลังจากนั้นเป็นต้นอื่นนะคะพี่ๆเราก็ หาต้นอื่น แต่วันนี้เราจะมาต้นเดิมที่อุ้ย เราจะมาต้นเดิมต้นที่เคยได้สองตัวนะ ไป เสียงนก ไป เราไปกัน แมลงเยอะมาก เสียงอะไรเยอะแยะไปหมด นี่นะคะพี่ๆต้นนี้นะ นี่ ก็ เป็นต้นที่ นี่ ดูบริเวณ คือโล่งสะอาดเนาะ คือต้นนี้ต้นใหญ่นั่นเองพี่ๆเดี๋ยวแสงเดือนจะมาขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ นี่ต้นนี้แหละ ซึ่งดูบริเวณรอบๆคือโล่ง โล่งมาก นะ เดี๋ยว แสงเดือนจะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ต้นนี้คือต้นใหญ่จริงๆพี่ๆเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะเท่าที่เดินดูมา ต้นอื่นก็ไม่ใหญ่เท่าต้นนี้นะ มา เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะพี่ๆเพราะหนูก็ไม่รู้ว่าจะได้เลขอะไร คือรอบที่แล้วก็คือต้นนี้แหละที่ถูกเนี่ย วันนี้เราก็จะขอตามที่พี่ๆบอกนะเพราะว่าก่อนจุด ก่อนจุดธูปตัวเลขเนี่ยเราก็ต้องขอแล้วก็บอกกล่าวเขาก่อนนะ เราจะใช้ธูปเจ็ดดอกที่พี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์กันมา ขออนุญาตนะคะขอให้ ขอให้โชคดีด้วย วันนี้เราก็มาขอเลขให้พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เราได้อย่างที่หวัง ก็สมหวังกันทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาขอกันนะคะ ก็ ขอให้เราได้โชคได้ลาภแล้วก็ ได้โชคได้ลาภ ทีนี้เราก็ทำกันขอเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะปัก จากนั้นเราก็จะจุดธูปตัวเลขต่อ อ่าล่วงมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่ๆตอนนี้ก็ได้แล้ว นี่ตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะพี่ๆ แล้วก็ได้บอกได้กล่าวไปแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าเลขอะไรดูมาลุ้นกัน มันลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะพี่ๆ ตอนนี้เราก็ จะได้เห็นตัวเลขพร้อมๆกัน ซึ่งตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะ เพราะเวลารู้สึกว่าเวลามาทีไรเนี่ย เหมือนฝนจะตกทุกรอบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นี่กำลัง เลขที่สองนะคะพี่ๆ อันนี้พี่ๆก็เหมือนเลขอะไรเนาะ ก็ดู ตีเอาเอง นี่ เราจะลุ้นแบบไม่กระพริบตาเลยนะ นี่ตัวที่สองกำลังมาแล้วนะคะพี่ๆ นะ ตัวที่สองกำลังมาแล้ว มาลุ้นกันว่าตัวที่สองจะเป็นเลขอะไร มาแล้วมาแล้วตัวที่สองมาแล้ว มาแล้วนะคะ เนี่ยรอบที่แล้วตัวเลขเรายังอยู่เลยนะ แปดเจ็ดเนี่ยตรงๆเลยนะพี่ๆแต่ว่าเราลงช้าไปหน่อยทำให้พี่ๆ เอฟ ซี ไม่เห็นนะคะ ตัวที่สองมาแล้วจะเป็นเลขแปดหรือเปล่าเหมือนเป็นเป็นเลขแปดนะ เลขแปดนะคะตัวที่สอง แล้วเลขแปดมาแล้ว มาลุ้นตัวสุดท้ายนะคะพี่พี่ ตัวสุดท้ายแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้แนะนะ แต่เป็นแนวทางนะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้ว เสียงรถดังมาก อันนี้เป็นต้นตะเคียนอยู่แถวในหมู่บ้านนะ เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดแล้ว ตั้งแต่เดินดูมา ไม่มีต้นไหนใหญ่เท่าต้นนี้แล้วนะ เราก็เลยมาขอต้นนี้เพราะว่ารอบที่ถูกแปดเจ็ดเนี่ยตรงๆเลยนะ เลขของเราก็ยังอยู่นะพี่ๆ นี่ ยังไม่หายไปนะ ยังอยู่ มาแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายมาแล้ว มาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะคะ ขับรถดังมาก มาค่ะ ตัวที่สามโผล่มาแล้ว ตัวที่สามโผล่มาแล้วนะคะ ตัวที่สามโผล่มาแล้วมาลุ้นกันว่าจะเป็นเลขอะไรหรือว่าธูปเรามันจะแตกก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนธูปก็จะแตกออกจากกันแล้ว มาแล้วค่ะ รู้สึกว่ามาคนเดียวเนี่ยเหมือนจะมีเสียง เสียงตลอดเวลาเลยนะพี่ๆ เหมือนเสียงของของมันตกตลอดเวลาเลยอะ มาลุ้นกัน มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วค่ะ พี่ๆเห็นเป็นเลขอะไรกันก็ตามนั้นเลยนะคะ พี่ๆก็ แล้วแต่ดวงตาเราเนาะว่าเห็นเป็นเลขอะไรก็ตามนั้นเลยค่ะพี่ๆนี่นะคะก็เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่ได้แนะนำไม่ได้เป็นการชักชวนหรือชี้แนะนะคะ เป็นแนวทางเนาะก็เล่นสนุกสนานนะนี่ก็ตามนี้นะคะพี่ๆนี่ตอนนี้ก็ได้ครบสามตัวแล้วนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ได้สามตัวแล้ว โอเคก็ขอให้แม่ตะเคียน ให้โชคให้ลาภลูกๆทุกท่านนะคะ ก็มาขอเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเล่นพอประมาณไม่ต้องเล่นเยอะนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบขอบคุณเจ้าแม่ตะเคียนที่ให้เลขนี้มานะคะ ก็เออขอให้ลูกๆทุกท่าน ได้แบบให้ลูกๆทุกท่านมีโชคมีลาภมีดวงต่อกันนะคะพี่ๆขอให้มีโชคมีลาภเยอะๆนะคะ วันนี้เราก็ตั้งใจมาขอให้พี่ พี เอฟ ซี นะคะ ท่านแม่ตะเคียนขอให้อวยพรลูกๆ ขอให้ลูกๆทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะ ค่ะวันนี้พี่ๆเราก็ได้ตามนี้นะ ก็มาขอต้นตะเคียนนะเนี่ยต้นใหญ่มาก เห็นไหมใหญ่ที่สุดแล้วอะไม่มีใครใหญ่เท่านี้แล้วอะใหญ่จริงๆให้พี่ๆดูต้นอื่นนะพี่ดูต้นอื่นคือต้นเล็กนะ แต่ต้นนี้คือต้นใหญ่ที่สุดแล้วพี่ๆขอให้พี่ๆทุกท่านนะนี่มีของร่วงมาอีกแล้วไม่รู้ว่าคืออะไร เสียงลูกไม้หล่นตลอดเวลาตั้งแต่มานะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะพี่ๆก็ฝากพี่ๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราขอให้เอ่อเล่นพอพอประมาณไม่ต้องเล่นเยอะแล้วก็เป็นแนวทางให้ทุกคนดูนะคะฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีโชคมีลาภด้วยกันทุกๆท่านนะคะ ขออนุญาตขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับก่อนนะ นี่ก็คือต้นตะเคียนต้นใหญ่ของเราต้นใหญ่จริงๆต้นนี้นี่สำหรับใครที่ยังไม่เห็นก็ใครเห็นไม่ชัดก็ตามนี้เลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวหนูขออนุญาตกลับก่อนนะคะ ขอให้พี่ พี เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ